คนสนิทเผยพฤติกรรมหนิงปณิตา หลังถูกโยงรูปปริศนากินข้าว มีรูปปริศนากินข้าว คนสนิทเผยพฤติกรรมหนิงปณิตา หลังถูกโยงรูปปริศนากินข้าว หนิงปณิตาโพสต์มีใหญ่นะ หลังชาวเน็ตแชร์ภาพดินเนอร์หวาน ถามใช่สามีนางร้ายหน้าเหวี่ยง หลังถูกโฟกัสว่านางร้ายหน้าเหวี่ยง สามีมีบ้านเล็ก คือผู้จัดละครสาว หนิงปณิตา ธรรมวัฒนะ ล่าสุดคำใบ้เพิ่มมาอีกว่า สามีนางร้ายหน้าเหวี่ยงไปดินเนอร์วาเลนไทน์กับสาวอื่น แถมยังมีภาพประกอบจากชาวโซเชียลที่ถ่ายไว้ได้ ล่าสุดหนิงปณิตาก็ได้โพสต์รูปในอินสตาแกรมว่า หนังสือมีสิ่งต่างๆ หลากหลายให้ศึกษา ทดลองอ่านดูก่อน ที่จะตัดสินใจว่าน่าเบื่อ บางครั้งสิ่งที่เราไม่เห็นประโยชน์ และมองผ่านมันไป วันหนึ่งมันอาจจะมีค่าสำหรับเรา และในตอนจบก็จะรู้ว่าหนังสือประเภทไหนเหมาะกับเราที่สุด งานนี้มีเพื่อนๆดารา และชาวเน็ตส่งหัวใจแทนกำลังใจให้รัวๆ รวมถึงแนทน้องสาวหนิงปณิตาได้แสดงความคิดเห็นว่าแล้วมันจะผ่านไป ชาวเน็ตขาเผือกไม่ได้พักกันเลยทีเดียว หลังจากที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือ ล่าสุดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2566 ทีมข่าวชื่อดังพยายามติดต่อไปหาหนิงปณิตา เพื่อสอบถามถึงกระแสข่าวหลังมีชื่อถูกโยงอีกครั้ง แต่เจ้าตัวไม่รับสาย งานนี้นักข่าวมาย่อท้อตามสืบต่อเองจากคนรอบข้างคนหนึ่ง หนึ่งในคนสนิทจนได้ความมาว่าสาวหนิงย่องกลับมาทำงานเงียบๆที่เมืองไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่หลายคนเข้าใจว่าเธอยังอยู่เมืองนอก แต่ไม่มีใครรู้ว่ากับกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเจ้าตัวจะเอาอย่างไง เพราะไม่มีใครสามารถอ่านความคิดได้ออก ซึ่งหนึ่งในคนสนิท คนเดิมยังบอกด้วยว่าผู้จัดคนเก่ง พยายามที่จะทำงานอย่างเป็นปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในความปกตินั้น สังเกตได้ว่ามีความผิดปกติซ่อนอยู่ จากที่เป็นคนร่าเริงกลายเป็นคนเก็บตัวเงียบ ไม่พูดคุยกับใคร ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน ต่างจากภาพที่พยายามพรีเซนต์ตัวเองทาง IG ว่ามีความสุข นอกจากนี้บรรดาเพื่อนสนิทในแก๊งที่ปกติจะทราบเรื่องราวของสาวหนิงแทบทุกเรื่อง แต่ประเด็นข่าวเมาส์นี้กลับไม่มีใครให้คำตอบได้เลย เพราะเจ้าตัวไม่ได้เล่าให้ใครฟังจนวันนี้ บรรดาเพื่อนๆต่างพากันเป็นห่วงกันยกใหญ่ เพราะผิดปกติวิสัยที่สาวหนิงจะเป็นคนเจาะแจ๊ะและสร้างความเฮฮาให้กับเพื่อนๆเสมอ คนสนิทคนเดิมกล่าวต่ออีกว่าสำหรับข่าวเมาส์ล่าสุด สามีอดีตนางร้ายหน้าเหวี่ยง ไปดินเนอร์ร้านหรูกับหญิงอื่น จะใช่เรื่องราวของสาวหนิงไหม คงต้องติดตามกันต่อไป หรือไม่ก็รอให้เจ้าตัวออกมาพูดเอง แต่จากที่มีข่าวออกมาเหมือน ว่าบรรดาชาวเน็ตพากันขุดคุย โดยมีความคิดเห็นที่ระบุว่าฝ่ายชายยังมีชีวิตร่าเริงกับผู้หญิงอยู่ โดยก่อนที่คนสนิทจะทิ้งท้ายอีกว่า เท่าที่ทราบมาวันนี้ 21 กุมภาสาวหนิงจะต้องไปร่วมงานแถลงข่าว แต่ล่าสุดเจ้าตัวได้ยกเลิกงานดังกล่าวแล้ว ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะกระแสข่าวที่เกิดขึ้นหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าข่าวเมาส์นี่เป็นสาวหนิงจริงๆ ก็ได้แต่เอาใจช่วย ในขณะที่ชาวเน็ตพากันแห่แสดงความให้กำลังใจว่าออกมาเถอะ เพราะสามารถทำงานหาเงินดูแลตัวเองได้ทุกอย่าง โดยไม่ได้ใช้เงินของสามีสักบาทมาโดยตลอดอยู่แล้ว